ก็พบกับพี่โนบิตะกันต่อนะครับ ในช่วงที่สองของวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยววันนี้นะครับพี่โนบิตะจะพาพวกเราไปชมรถ ตอนเดียวอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ ได้รับความนิยมไม่แพ้กันนะครับ แถมเป็นรุ่นเริ่มต้นอีกด้วยนะครับ อ่า แล้วทีนี้นะครับ ไม่ดูก็ถือว่าพลาดอย่างแรงนะครับ รุ่นนี้พี่โนบิตะอุตส่าห์ เต็มใจถ่ายให้ดูแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้พี่โนบิตะคงก็ยังเหลืออีกหนึ่งคันนะครับ ของตัวตอนเดียววันนี้ตอนเดียวลงช่องรัวๆนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันดีกว่านะครับ จอดอยู่ที่จอดใกล้ๆพี่โนบิตะนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ ที่พี่โนบิตะจะนำเสนอให้พวกเราได้ชมนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Isuzu D-Max Spark หนึ่งจุดเก้า Cab และ Chassis นะครับ แต่ว่าพี่ต่ายที่ Isuzu King ยนต์บุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ แกก็จะเรียกว่าหัวกระสือนะครับ หรือนักรีวิวรถบางคนนะครับ ก็จะเรียกว่าหัวเดี่ยวเนาะ แต่ว่าพี่โนบิตะก็เห็นพี่ต่ายที่ Isuzu King ยนต์เรียกแกว่าหัวกระสือนะ พี่ก็จะเรียกหัวกระสือเหมือนเขานั่นแหละนะครับ เจ้าตัวหัวกระสือคันนี้นะครับ ราคามีราคาเดียวเลย ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองนะครับ อ่า เพราะว่ารุ่นนี้นะครับไม่มีสีเมทัลลิกนะครับ มันเป็นรถ น้ำแข็งนะครับ เนี่ยรถโรงงานน้ำแข็ง เตรียมส่งไม่รู้วันไหนนะ พี่โนบิตะเห็นจอดอยู่นี่นานแล้ว พี่โนบิตะก็เลยอ่ะได้โอกาสถ่ายให้ดูเลยแล้วกันนะครับไปดูดีกว่าครับว่าตัวรถมีอะไรน่าสนใจนะ ด้านบนหลังคาก็จะเป็นเสาอากาศทรงสั้น หรือเสาอากาศแบบมาตรฐานนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัว แผ่น Eco Sticker ก็บ่งบอกข้อมูลในด้านสะอาดประหยัดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ ก็อยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร โอ้โห เจ้าหัวกระสือคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะ ถัดมาครับตัวกระจกบังลมหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัย ช่วยเก็บเสียงรบกวนไม่เข้าภายในห้องโดยสารลดโอกาสเศษกระจกแตกนะครับ ถัดมาครับตัวที่ปัดน้ำฝนนะครับ ก็จะเป็นแบบปรับความเร็วได้นะครับแล้วก็ตัวรูฉีดน้ำนะครับ ก็จะถูกซ่อนไว้อยู่ใต้ฝากระโปรงหน้า ถัดมานะครับ การออกแบบเส้นสายฝากระโปรงหน้าก็แฝงไว้ซึ่งความแข็งแกร่ง หนักแน่นทรงพลังแบบ Futuristic Design นะครับ รับกับตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับ ถัดมาครับไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Halogen Multi-Reflector นะครับ ก็เป็นไฟสูงและไฟต่ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหรี่นะครับ ไฟหน้าสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับอ่า ก็แสงสีเหลืองส่องได้ไกลนะครับ ถัดมานะครับด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวหลอดสีส้มแสงสีเหลืองอำพันนะครับ ก็จะถูกแยกออกมาจากตัวไฟหน้านะครับทำให้ เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ช่องสำหรับติดตั้งไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะครับ กรณีที่พวกเราอยากติดตั้งไฟตัดหมอกก็สามารถติดตั้งเข้าไปได้นะครับ โดยจะเป็นไฟตัดหมอกของ แอล ดี เอ นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตัว กันชนหน้านะครับ ก็จะเป็นวัสดุสีดำนะครับ แต่ว่าไม่ใช่วัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับ มันก็จะเป็นพลาสติกแข็งๆอย่างนี้นะครับ เนี่ย อืม ออกแบบให้มีความลู่ลมนะครับ ลดแรงปะทะของลมนะครับ ตัว หนึ่งจุดเก้า บี นะครับ แล้วก็ตัวหัวกระสือคันนี้นะครับ ตัวกันชนหน้าเขาจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ถัดมานะครับ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ Double Dimension นะครับ สีวัสดุเทา พร้อมด้วยโลโก้ Isuzu แบบโครเมียม เพิ่มความหรูหรานะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมี Kevlar มาให้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความลงตัวอีกนะ โห หัวกระสือคันนี้ แม้จะเป็นรุ่นมาตรฐานก็จริง แต่เขาก็หล่อจริงๆนะรุ่นนี้ ทีนี้นะครับ เรามาพูดถึงขุมพลังของเจ้าหัวกระสือคันนี้กันเลยนะครับ เครื่องยนต์ของหัวกระสือคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ Double Overhead Camshaft สี่สูบแถวเรียง ระบายความร้อนด้วยน้ำ สิบหก วาล์ว Common Rail Direct Injection พร้อม วี จี เอส Turbo และ Intercooler นะครับ ความจุกระบอกสูบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นะครับ หรือ หนึ่งจุดเก้า ลิตร ให้พละกำลังสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที และบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดเดินหน้านะครับ ไม่ได้ดูในโบรชัวร์นะครับ ว่าเจ้าหัวกระสือคันนี้มีเกียร์ออโต้หรือไม่นะครับ อ่าเพราะว่าพี่โนบิตะเองก็ ดูแค่รายละเอียด detail บางส่วนมานะครับสำหรับตัวจุดเด่นนะครับก็มีดังนี้นะครับน้ำหนักเครื่องยนต์นะครับลดลง หกสิบ กิโลกรัมนะครับอัตราการปล่อยมลพิษนะครับหนึ่งร้อยหกสิบหก กรัมต่อกิโลเมตรเลยของตัวหัวกระสือนะครับอ่า ตัวนี้ปล่อยต่ำสุดแล้วนะอ่า ก็ถัดมานะครับ เสื้อสูบแบบ Melt in Liner ชุบแข็งเหนียวนำด้วยคลื่นความถี่สูงที่สุดแห่งความทนทานนะครับกระเดือกกดวาล์วแบบลูกกลิ้ง roller แล้วก็ arm นะครับสายพานเดินเครื่องแบบเส้นเดียว Single Engine Belt นะครับบำรุงรักษาง่ายคุ้มค่าสุดประหยัดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา นะครับ ระบบโพรงน้ำระบายความร้อนให้น้ำไหลตามแนวขวางผ่านทุกกระบอกสูบ Oil Gallery ช่องกักเก็บน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ก็คือจุดเด่นคร่าวๆนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับมีการรับประกันยาวนาน สาม ปีนะครับหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับเพื่อนๆสามารถนำรถเข้ารับบริการได้ที่ศูนย์บริการมาตรฐาน Isuzu ที่ใกล้บ้านท่านมากที่สุดเลยนะครับ ทำทุกๆหกเดือนรถก็จะ อยู่คู่กับเราไปนานๆครับ กันสั่นสะเทือนด้านหน้านะครับก็จะเป็นแบบอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงและโชคอัพแก๊สนะครับก็จะมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับ แล้วก็การจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะครับเยื้องหลังเพลาหน้าแบบ semi มิดชิดกระจายน้ำหนักได้สมดุลนะรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดนะอยู่ที่ หก เมตรนะครับถัดมาตัวแชสซีนะครับก็ผลิตขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าเหนียวพิเศษนะครับขึ้นรูปแบบ Reinforced พร้อมเพิ่มคานตัดขวาง cross member ที่ช่วยลดอาการโยนตัวและก็ลดอาการบิดตัวด้วย cross section นะครับให้ความแข็งแกร่งรองรับแรงฉุดลากที่สูงขึ้นสูงถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมานะครับตัวยางติดรถนะครับก็เป็นยางชนิดเรเดียลนะครับหากเราวัดขนาดความสูงของยางนะครับก็ได้ที่ สองร้อยสิบห้า มิลลิเมตรนะครับซีรีส์ยาง เจ็ดสิบ นะครับขนาดก็ สิบห้า เบอร์ยางติดรถ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ซี นะครับมาพร้อมกับล้อกระทะขนาด สิบห้า นิ้ว ระบบเบรกด้านหน้านะครับก็เป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนพร้อมด้วยคาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่นะแล้วก็ถัดมาบังโคลนหน้าหลังนะครับป้องกันไม่ให้โคลนกระเด็นใส่เวลาที่เราขับขี่ในช่วงฝนตกถนนลื่นหรือทางลูกรังต่างๆแล้วก็ตัวนี้ไม่มีบันไดข้างให้ครับก็จะถูกปล่อยไว้เปลือยๆนะครับ อ่า ถัดมานะครับกับตัวนี้ครับตัวไฟเลี้ยว ก็จะเป็นไฟเลี้ยวหลอดสีส้มแสงสีเหลืองอัมพันธ์นะครับโคมสีขาวนะครับแล้วก็ถัดมาโลโก้สปาร์คสีเทานะครับอืม ถัดมากระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นวัสดุสีดำนะครับ ก็มีครีบช่วยการทรงตัวมาให้นะครับพับเก็บด้วยมือนะครับ กางออกก็กางด้วยมือนะครับ แล้วก็การปรับ องศามุมมองกระจกก็ยังใช้มือปรับอยู่นะครับแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย ถัดมานะครับ มือเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นวัสดุสีดำนะครับ ออกแบบให้เปิดประตูง่ายนะครับ แล้วก็มีตัวรูกุญแจนะครับสำหรับนำกุญแจมา บิดเพื่อ ล็อกประตูและปลดล็อกประตูได้ง่าย ๆนะครับ ถ้าไม่มี ตู้น้ำแข็งนะครับ เราก็จะเห็นโครงสร้างของแชสซีได้ชัดเจนขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้มันมีตู้น้ำแข็งมาแล้วนะครับ เราก็เลยไม่เห็นนะครับ ไม่มีรถเปล่าเลยนะครับ อยู่ที่นี่ไม่เหมือนสาขาที่พี่ต่ายอยู่เลยนะครับ พี่โนบิตะก็เลยว่า เออ วันไหนมีโอกาสเจอ หัวเปลือยๆก็จะถ่ายให้หรอกนะครับ ถัดมานะครับตัว ระบบการสั่นสะเทือนหลังนะครับ ก็จะเป็นแหนบซ้อน สี่แผ่นนะครับ ตัวแหนบผลิตขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี ดับเบิลยู เอส เอส พี ให้ความแข็งแกร่งทนทานนะครับ กว่าแหนบปกติ นะครับ เหนียวพิเศษด้วยนะ แล้วก็มีโช้คอัพแก๊สด้านหลังให้นะครับ ระบบเบรกหลังนะครับ ก็เป็นดรัมเบรกแบบ leading trailing นะครับ ชนิดของระบบเบรกก็เป็น four channel four sensor นั่นเองนะครับ สำหรับไฟท้ายในรุ่นแคปและแชสซีตัวนี้จะแตกต่างจากตัว Spark ทุกรุ่นที่เคยรีวิวเลยนะครับเขาก็จะเป็นแบบแนวนอนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟหรี่ไฟเบรกครับ ไฟเลี้ยวหลอดสีส้มแสงสีเหลืองอำพรางไฟถอยหลังมีให้ครับ รุ่นแคปและแชสซีนะครับจะไม่มีกันชนหรือกระบะให้นะครับ ก็จะถูกปล่อยไว้เปลือยๆนะครับ เว้นแต่ว่าเราไปเสริม ตู้เย็น อะไรประมาณนี้นะครับ หรือจะเสริมกระบะเพิ่มก็แล้วแต่ นะครับ ตอนที่สองแล้วนะครับ พี่โนบิตะก็จะพาพวกเราเข้ามาดูภายในของเจ้าตัวหัวกระสือคันนี้กันเลยนะครับ ตัวบานประตูนะครับ ก็ออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่นะครับ แล้วก็เก็บเสียงรบกวนภายนอกได้ดีนะครับ แล้วก็การตกแต่งบริเวณแผงประตูนะครับ ก็จะเป็น สีดำด้านทั้งหมดนะครับ ไม่มีการบุนุ่มซอฟท์ทัชให้นะครับ แล้วก็ที่ใส่ขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่ หนึ่งจุดห้า ลิตร และที่สอดเอกสารที่ประตูคู่หน้ามีมาให้เนาะ ลำโพงนะครับ ก็ให้มาสองตัวนะครับ แล้วก็ตัวเซ็นทรัลล็อกนะครับ ทำให้เราล็อกประตู แล้วก็ปลดล็อกได้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ มือเปิดก็จะเป็นสีดำนะครับ ถัดมานะครับ ตัวกระจกนะครับ กระจกก็จะเป็นกระจกมือหมุนแบบนี้นะครับ เนี่ยใช้มือหมุนนะครับ ยังไม่ใช่กระจกไฟฟ้าแต่อย่างใดครับ ถัดมาครับ เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าครับ ก็จะเป็นแบบ อี อาร์ ยึดสามจุด พร้อมระบบดึงหลังกลับ และผ่อนแรงดึงอัตโนมัตินะครับ ครับสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ ถัดมานะครับเบาะนั่งนะครับเบาะนั่งคู่หน้าก็มาพร้อมกับ เบาะแบบไวนิลนะครับ แถวแยก หกสิบ สี่สิบ นะครับ ทำให้เรานั่งสบายง่าย นะครับไม่อึดอัดระบายอากาศได้ดีนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Anti Vibration Elastic Comfort นะครับหรือ เอ เวก ทำให้เรานั่งสบายง่าย โอบกระชับซับแรงสะเทือนนะครับ เหมาะกับทุกสัดส่วนของร่างกายนะครับ ก็ถัดมานะครับที่หน้าช่องแอร์นะครับก็จะมีที่วางแก้วน้ำพร้อมแหวนล็อกในตัวนะครับให้ลมแอร์เป่าทำความเย็นกับเครื่องดื่มได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ เนี่ยก็จะเป็นตัวกล่องเก็บเหรียญนะครับเก็บบัตรต่างๆนะครับเก็บหูฟัง True Wireless ได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้าแล้วก็ ในรุ่นนี้นะครับ ก็จะไม่มีตัวเปิดฝาถังน้ำมันให้นะครับ แต่ต้องไปเปิดที่ ตัว ตัวแชสซีนะครับ มันจะมีท่อน้ำมันยื่นออกมาอยู่นะครับเวลาที่เติมน้ำมันก็บิด เปิดได้เลย ต่อมานะครับ ก็จะเป็นแป้นคลัตช์แป้นเบรกคันเร่งนะครับ ถัดมานะครับตัว คอนโซลหน้านะครับก็จะเป็นวัสดุ เอ บี เอส นะครับสามารถทำความสะอาดได้ง่ายแต่ก็แนะนำให้พวกเราไปปูพรมให้เขาด้วยนะครับจะได้ไม่มีฝุ่นเกาะนะครับ ถัดมานะครับตัว มาตรวัดนะครับก็เป็นมาตรวัดแบบมาตรฐานนะครับมาพร้อมกับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด สามจุดห้า นิ้วก็จะบ่งบอกอุณหภูมิของน้ำในระบบหล่อเย็นความจุน้ำมันคงเหลือทิป A ทิป B ต่างๆนะครับ ก็ตัวนี้นะครับหน้าปัดวัดรอบการทำงานของตัวเครื่องยนต์นะครับ ถ้าตำแหน่งเกียร์สูงนะครับรอบเครื่องยนต์ก็จะต่ำแต่ถ้าตำแหน่งเกียร์ต่ำรอบเครื่องยนต์จะสูงนะครับมันก็จะสัมพันธ์กับการเปลี่ยนเกียร์ของเราด้วย นะครับต่อมานะครับก็เป็นหน้าปัดวัดความเร็วของรถสวิตช์ปรับตั้งค่าหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับถัดมานะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power แบบ rack and pinion นะครับ แกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้นะครับเมื่อแอร์แบ็กทำงานสามารถปรับระดับสูงต่ำนะครับ ปรับสูงต่ำดึงเข้าออกได้อย่างนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับจะไม่มีมาให้นะครับแต่ว่าบางคนถึงกับจะติดตั้งก็ไปติดตั้งได้นะครับ ถัดมานะครับ ระบบปรับความเย็นนะครับก็เป็นแบบ Full Mode สามรูปแบบครับตัวนี้ก็ปรับทิศทางลมนะครับให้ลมแอร์ออกใส่หน้าหมุนมาตรงนี้นะครับลมแอร์ออกสองระดับที่หน้าที่พื้นแล้วก็หมุนมาตรงนี้ก็ลงที่พื้นนะครับ ตัวนี้สวิตช์ปรับความแรงของพัดลมแอร์นะครับระดับสี่ก็ความแรงสูงสุดเลยต่อมา A ทับ C นะครับสำหรับเปิดปิดน้ำยาแอร์นะครับถ้าไฟติดก็คือเย็นฉ่ำนะครับถ้าไม่ติดก็ ลมแอร์ธรรมดาออกมาตอนนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับความเย็นนะครับปรับน้ำยาแอร์ต่อมาก็เป็นตัว สวิตช์เลือก อากาศหมุนเวียนนะครับให้อากาศหมุนเวียนภายในรถ ถ้าดันมาตรงนี้นะครับ ก็จะเปิดช่องลมให้รับอากาศภายนอกเข้ามา ก็อาจจะมีควันหรือกลิ่น ไม่พึงประสงค์เข้ามานะครับ แต่ก็หมดห่วงด้วย High Efficiency Filter ระบบกรองอากาศภายในห้องโดยสารนะครับ สามารถดักจับฝุ่นได้ถึงระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวช่องจ่ายไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ Socket นะครับสำหรับเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ Passenger Airbag นะครับ ไฟบอกการทำงานของถุงลมนิรภัยนะครับ ถ้าเรามีเด็กอ่อนนะครับ นั่งหน้ารถด้วยก็ให้เสริมคาร์ซีทถ้าไม่มีหรือมีผู้ปกครองดูแลอยู่แล้วให้ off นะครับ เอากุญแจไปปิดได้นะครับ ถัดมานะครับ ระบบเกียร์นะครับ ก็มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีดเดินหน้านะครับ มาพร้อมกับเกียร์ overdrive สองตำแหน่งที่เกียร์ ห้า และเกียร์ หก ช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ ออกตัวได้ดีเร่งแซงทันใจรองรับแรงฉุดลากที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็รองรับแรงบรรทุกหนักนะครับ ตัวเบรกมือนะครับ ก็ออกแบบให้อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ให้อยู่ใกล้มือเรานะครับ ถาดวางของอเนกประสงค์ก็มีมาให้นะครับเนี่ยตัวนี้ก็เป็นช่องสอดเก็บเอกสารต่างๆครับ ด้านล่างนะครับก็เป็นกล่องสำหรับเก็บกระเป๋าคู่มือสมุดรับประกันพร้อมสวิตช์ Passenger Airbag ครับ อ่าแล้วก็ตอนนี้นะครับ กระจกมองหลังก็ปรับด้วยมือแบบนี้เลยนะครับ มือจับนะครับหนึ่งตำแหน่งเนาะไฟในเก๋งก็มีมาให้นะครับ เนี่ย ที่บังแดดคู่หน้าก็จะมี มาให้เหมือนกันนะครับ เนี่ย อ่า ครับ อ่าโอเคเนาะแล้วก็ ที่สอดเก็บนามบัตรนะครับ เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ เนี่ยเวลาที่ เราต้องการสอดเก็บเอกสารสำคัญนะครับ มีให้ จุดเด่นนะครับก็ มีไม่เยอะนะครับ จุดเด่นก็นำไป ต่อยอดเพื่อเสริมตู้เย็นนะครับ แบบที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ หรือไปเสริมกระบะดั้มนะครับ เพื่อ บรรทุกทรายต่างๆนะครับ ขนดินอย่างนี้ได้นะครับ ส่วนมากก็เน้นใช้งานแค่นี้นะครับ หรือบางคนนะครับ ก็นำไปใส่ตู้ทึบนะครับ ใส่ตู้ทึบเพิ่มขึ้นมานะครับ เอาไว้เก็บพวกยาและเวชภัณฑ์ต่างๆนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ระบบความปลอดภัยของเขานะครับ เป็นระบบพื้นฐานทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบช่วยกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพื่อให้สัมพันธ์กับน้ำหนัก อี บี ดี ระบบเพิ่มแรงเบรก บี เอ นะครับ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก บี โอ เอส สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ อี เอส เอส เมื่อเราเหยียบเบรกฉุกเฉินนะ แป้นเบรกและแกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้ คานเหล็กนิรภัยด้านข้างเพื่อความปลอดภัย side door beam นะครับ เข็มขัดยึดนิรภัยแบบ อี อาร์ ยึด สาม จุด พร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงดึงอัตโนมัติสำหรับเบาะคู่หน้านะ ระบบไฟหน้า Follow Me Home ไฟท้ายแบบมาตรฐานนะครับ นี่ก็คือระบบความปลอดภัยที่มีให้นะครับ ก็ถ้าใครที่รับชมอยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่โนบิตะในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ หากชอบนะครับ แชร์ให้คนอื่นดูนะครับ อย่าเก็บไว้ดูเพียงคนเดียวนะสำหรับวันนี้พี่โนบิตะก็ขอตัวเก็บรายละเอียดไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากอยากให้รีวิวรุ่นไหนอีกก็แจ้งไว้นะครับ เดี๋ยวจะได้ตามรถให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ